แล้วเราติดตามดูนะคะว่ามากับมิ่งจะทิ้งมิ่งหรือเปล่า จะหนีไปหาสาวอุ้มไหม หรือว่าสาวอุ้มจะอยู่ไหม
เรียงแถวดิ
เอาหูซึกว่าสิเริ่มแซงน้องแล้วบัดนี้
เฮ้ยดิ เรียงว่า ตายพอดีหรอครับ
บ่ต้องแซงบ่ต้องแซง ค่อยๆไป ค่อยๆไป
หกโมงแต่ว่าก็ท่านมือไปแม่นหาโมงใช่ไหม
เดินต่อแถวนะคะ
เรียงดีๆ วัด
ไปเล่นน้ำมูลตีน้ำซี่ตี
น้ำมันไหล
เกียกขี้ตม
น้ำมันกันเลี้ยงถูกแล้ว
หูซึกว่าจกมือดาวดาวเหรอเด้อ นั่น เอิญพี่แล้วสาวอุ้ม
ไปว่าได้ ไปว่าท่านได้
จังว่าเพิ่นได้สร้างผู้ใดดอกมาอยู่นี่สองมือแล้ว
แม่ดูแล้วสร้างไว้มา แม่นั่นดิแม่ ได้เพิ่ม แม่ผู้บ่าวเพิ่ม
แม่ผู้ใดเกาะ
มา
แม่ผู้ใดเกาะ แม่ของไฟเกาะ
เอาแม่ใช่เพิ่มมันดิ
โอ้โอ้พนเอามาไว้นี่จริง
เอ้ยก็ต้องไว้หลายมือ
โอ้ว่าจังสั้น
ตอนแรกเราก็ไปปลูกหลังบ้าน
โอ้ว่าจังสั้น
เช้าเราเอาใส่ห้องไว้ห้องใหม่ อืมใช่เขาเรียน เรียนหนังสือ
จะส่งน้องกลับบ้านนะคะ
เรียนดีๆ เรียนดีๆ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึง หัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึง คนหาคนคอย จำไม่เห็น
ต้องเลี้ยงน้องว่าต้องเลี้ยงน้อง
สะเทือนไปหดหัวใจ
ต่อตูดต่อตูด โอ้ปีหน้านี่มึงไงทำแก
มิ่งสูงกว่าเลยแล้วปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าทำปีปีแท้ๆมึง
สูงจนทนเลยแล้วเขาเป็นผู้ชายนำบัดนี้เขาก็ใหญ่ไว้
บ่าวบุญสู้กำลังออกงานจน
<laughs>
เก้านิ้วก็สิบนิ้ว
อีหยังล่ะสิแวะไปใส่โอ้ย พ่อน้องบ่ได้ พ่อผู้บ่าวชู้ สิแวะไปหาน้อง อ่ะจุบจุบกันกันเออ บ่อ้ายสิไปบ้านบ่ละอ้ายนั่น
แม่พี่กันบายบายดิ บายถุงบาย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 
เออบาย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 
กลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวไปเอาแม่ตาย
ส่งน้องแล้วนะคะ วันนี้เขาก็ย่างกลับบ้านโอ้องคลักษ์ขึ้นมาหลายเถอะ
หาผู้เบาอันนี้ก็
ไปไปไป
เอาไปเนี่ยไป
เดี๋ยวจะได้พาแม่ต่ายไปออกกำลังกายด้วย
เดิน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 
ชบชบชบ
เดิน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 นางเดิน
เอาเอายางไปน้ำเต้นไปน้ำเบิงเอาฮึบฮึบ
เดินเดิน เดินนางเดินเดินเดินนางเดินถึงถึง
ฮึบ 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 ฮึบฮึบ
บ่ได้หายางไว้เต้นไหม มาเลยมา
แวะก็ได้ว่าสันบ่ให้ยางไว้เนาะ บ่ให้ยางเร็วหนูแวะก็ได้เพิ่น
ไป นี่แม่ยาดอกนี่แม่นี่แม่พี่พี่พี่
อย่าไปล่ามของเพิ่นในสวนเพิ่นเด้อ
มา จะไปลงสวนเพิ่น เจ้าของเพิ่นเอาหญ้าไปสร้างด้วยกัน
เออ กินได้ข้างทาง
อ่า
จอบลอยทางพุ่น
พอไว้มัดหญ้าคือกันมา
เสียงรถเพิ่น
ไป
เบรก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 รถเพิ่น
เด็ก stop stop
ไปไปได้ผ่าน
เดินนางดึงเดินนางดึงเดินเดินนางดึงถึงถึง
ฮุบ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 แล่นเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
ฝ้าวแห้ง <laughs> สิฮอดบ้านแล้วนะฝ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
สร้างกับหูหนวกคือคนละ ใส่เกียร์เอาโตคิดว่าสิเข้าบ้านบ่เอา
เฮ้ย
ทายกันเบิ่งเอา คิดว่าสิเข้าบ้านบ่
เอ็นพอคุณแล้วติดไปงานช่วงปลายแดงก็เอาสาวปีไปปลูกมะม่วงเนี่ย ขยะช่วยเงี้ยใช่ไหม
อีหยังเอาผู้ใดไปแห่งานช่วงบ่ายๆ
เราจะเขียนไปไงทุกไปเราจะกลับมาคำ
เขาได้ยินโตบอกว่าสิเอาน้ำโมไปแห่งานช่วงบ่ายๆ
ไปเมี่ยนขยะนะโม
อืม
เนี่ย รถออกไหม
ไปไปแล้วไปแล้วจะเข้าบ้านไหม
เฮ้ย
คือมาเฝ้าคักแท้
เฮ้ย
สิไปหาแม่หรือสิไปทางใดคือเฝ้าแห้งแท้เอาเอา
เฮ้ย มาสิ
<laughs> เฮ้ยพอเล็ดน้ำมาตันแล้วบัดนี้เอา
พี่มาครับ
เพิ่นลักกี้มันลัดทางไว้เลย กี่ลัดไว้บ่กี่พาไปอีกต่างหาก ไปแล้วไปบ่ ไปบ่ ตอดเงาเงบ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 ตัดตึงตึงอะตัดตึงตึง เออกาแฟว่าเข้าบ้านเข้าบ้านกาแฟว่า เฮ้ยเมื่อยหย่อนตะละเนาะ
ไปไปมาตีหลายพี่
ไปไตนอบัดนี้เนาะ
มาเฮ้ย
ตะเลิดเปิดเปิงไปใส่เนาะ
มา
<laughs> จะไปหาแม่จ้าว่าสันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพูดเด้พูดเด้พูดน่ะแผนการเพื่อนพูดน่ะเต้นงัดงัดงัดเลย
มาเร็วมาเร็ว
มีแผนมีแผน เต้นงับงับงับนี่แผนแม่นบ่ หืม
เอา เออ
โอ้มาหอดบ้านคือหาวนอนว่อยๆลมมันเย็นแต่หอดบ้านแล้วก็หาวว่อยๆเลย เฮ้เฮ้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวดึงเดี๋ยวพอถอดให้ อุ้ย ว่าแมนมือแรงสินอนเร็วสติคือจังมาหาวล่ะพุ่นพุ่น โอ้สามหาวละเด้อนี่เด้อ ยืนกัดม่วงเจ้าของ นู้นะคะแม่ต่ายรอคิวออกเดินนะคะแม่ต่ายของเรานะคะ เตรียมตัวออกเดิน ออกกำลังกายอหย่างล่ะอหย่างล่ะ โอ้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  โอ้โอ้ เอาเอา
เขาบายเนี่ยเขาจะบาย
เอา
ฮะ
ถ้าเป็นกาแฟนะกาแฟหลอดทองช้ำแล้วป่ะนี่
ฮะพี่ เขาบายเนี่ยมาพี่พี่พี่ มามา
แพนด้าแพนด้าวะ
มาไอ้ฉันได้บายเนี่ย
ทักทายทักทายกันก่อนไปถามถามพี่ปีว่ามาตาใสแพนด้าวะ
มา มาตามมา
พี่ปีไปเที่ยวใสมา ปุ่นเนี่ย ไปแล้ว
อย่าไปเลยนะ
ถ้าปากแหลปากแหลปากแหลก่อน เฮ้ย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 รอเดี๋ยวถ้าปากแหลแป๊บนึง
อาไป
อืมอาปากขึ้นอินเทนไหมถ้าปากแหล เขาท่าปากแดงตัวท่าปากแหลค่ะ ชิกระตอด บนสูงมาสูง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 ขึ้นสูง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 
บน บน
เอาเอาขันท่าใด เห็นหุงไปเยอะ
โอ้บน เย่
มันย่อมอยากอ้าปากเลย
เออ
ย่านดอกพิกุลออกจากปากบ่
เอา
อ้าขึ้นสูง
อืม
แล้วละติ อ่ะ จังแมนแน่แน่แน่เดี๋ยวแม่ตอดให้ อันเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแม่แม่บายบายจ้า อ่ะบาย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 ก่อนเร็ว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 บาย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 บนสูง สูงขึ้นใส่บายบายจังไดใส่บาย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 เร็ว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  บาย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 เว้ยเร็วลูด